วิวัฒนาการนาฏศิลป์และการละครไทย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แบ่งเป็น 5 ยุคสมัย 1. สมัยน่านเจ้า 2. สมัยสุโขทัย 3. สมัยธนบุรี 4. สมัยรัตนโกสินทร์ และ 5. สมัยอยุธยา สมัยน่านเจ้า การศึกษาเรื่องการละครและนาฏศิลป์ไทยในสมัยนี้พบว่า ไทยมีนิยายเรื่องหนึ่ง คือเรื่องมโนรา ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ในประเทศจีนตอนใต้ ในอาณาจักรน่านเดิมนั่นเอง นิยายเรื่องนั้นคือนามาโนรา เป็นนิยายของพวกไต นามาโนราเป็นนิยายของพวกไต พวกไตคือไทยเรา แต่เป็นพวกที่ไม่อพยพลงมาจากดินแดน เดิมเรื่องนามาโนรานี้จะนำมาเล่นเป็นละครหรือไม่นั้นยังไม่ปรากฏเด่นชัด ส่วนการละเล่นของไทยน่านเจ้า นั้นมีพวกระบำอยู่แล้ว คือ ระบำหมวก และระบำนกยูง สมัยสุโขทัย การแสดงประเภท ระบำ รำ ฟ้อน วิวัฒนาการมาจากการละเล่นของชาวบ้าน เพื่อเป็นการพักผ่อนหย่อนใจ หลังจากเสร็จงาน หรือแสดงในงานบุญ งานรื่นเริงประจำปี ดังปรากฏข้อความในหนังสือไตรภูมิพระร่วงของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง กล่าวว่า บ้างเต้น บ้างรำ บ้างฟ้อน ระบำบรรลือ สมัยนี้ไม่มีหลักฐานเกี่ยวกับการละครนัก เป็นสมัยที่มีความสัมพันธ์กับชาติที่นิยมอารยธรรมของอินเดีย เช่น พม่ามอญ ขอม และละว้า เมื่อไทยได้รับวัฒนธรรมด้านการละครของอินเดียเข้า ศิลปะแห่งการละเล่นพื้นเมืองของไทย คือ รำและระบำ ก็ได้วิวัฒนาการขึ้น มีการกำหนดแบบแผนแห่งศิลปะการแสดงทั้งสามชนิดไว้เป็นที่แน่นอน และบัญญัติคำเรียกศิลปะแห่งการแสดงดังกล่าวข้างต้นว่า โขน ละคร ฟ้อนรำ สมัยอยุธยา การละครมีวิวัฒนาการที่เป็นแบบแผน มีจารีต ความเชื่อต่างๆ ในการแสดงเกิดขึ้น โดยได้รับอิทธิพลมาจากอินเดีย ผ่านเข้ามาทางเขมร ชวา และมลายู สมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ เป็นสมัยที่ศิลปะโขนละครรุ่งเรือง มีแบบแผนการแสดงที่เคร่งครัด มีการจัดการแสดงในราชสำนัก กำเนิดละครใน เรื่องที่แสดงคือ อุณรุท อิเหนา และรามเกียรติ์ สมัยอยุธยามีการละครเกิดขึ้น 3 ชนิด คือ ละครชาตรี ละครนอก และละครใน สมัยธนบุรี เจ้าฟ้าพินทวดี ได้สืบทอดท่ารำละครในจากสมัยอยุธยา และได้ละครผู้หญิงของเจ้านครศรีธรรมราชมาเป็นครูฝึกหัดละครใน สมัยนี้ถือเป็นราชประเพณีว่าละครผู้หญิงจะมีได้เฉพาะภายในพระราชฐาน และมีละครหลวงที่แสดงโดยผู้ชายเกิดขึ้นอีกด้วย ละครของเอกชนในสมัยธนบุรีมีหลายโรงด้วยกัน เช่น ละครหลวงวิชินรงค์ ละครเหมือนเสนาะภูบาล และละครเหมือนไวยหาญภิรมย์ เป็นต้น นอกจากละครไทยแล้ว ยังมีละครเขมรของหลวงพิพิธวาทีอีกด้วย กล่าวโดยสรุป สมัยธนบุรี บทละครมาจากสมัยอยุธยา มีละครใน ละครนอก และละครเอกชน สมัยรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่ 1 โปรดรวบรวมตำราฟ้อนรำ และเขียนภาพท่ารำแม่บทบันทึกไว้เป็นหลักฐาน มีการพัฒนาโขนเป็นรูปแบบละครใน มีการปรับปรุงระบำสี่บท ซึ่งเป็นระบำมาตรฐานตั้งแต่สุโขทัย ในสมัยนี้ได้เกิดนาฏศิลป์ขึ้นมาหลายชุด เช่น ระบำเมขลารามสูร ในราชนิพนธ์รามเกียรติ์ รัชกาลที่ 2 เป็นยุคของนาฏศิลป์ไทย เนื่องจากพระมหากษัตริย์ทรงโปรดละครรำ ท่ารำงดงามตามประณีตแบบราชสำนัก มีการฝึกหัดทั้งโขน ละครใน ละครนอก โดยฝึกผู้หญิงให้แสดงละครนอกของหลวง และมีการปรับปรุงเครื่องแต่งกายยืนเครื่องแบบละครใน รัชกาลที่ 3 โปรดให้ยกเลิกละครหลวง ทำให้นาฏศิลป์ไทยเป็นที่นิยมแพร่หลายในหมู่ประชาชน และเกิดการแสดงของเอกชนขึ้นหลายคณะ ศิลปินที่มีความสามารถสืบทอดการแสดงนาฏศิลป์ไทยที่เป็นแบบแผนกันต่อมา รัชกาลที่ 4 โปรดให้มีละครรำผู้หญิงในราชสำนักตามเดิม และในเอกชนมีการแสดงละครผู้หญิงและผู้ชาย ในสมัยนี้มีบรมครูทางนาฏศิลป์ได้ชำระพิธีโขนละครหลวงทูลเกล้าถวายตราไว้เป็นฉบับหลวง และมีการดัดแปลงการรำเบิกโรง ชุดประเริง มาเป็นรำดอกไม้เงินทอง รัชกาลที่ 5 ในสมัยนี้มีทั้งอนุรักษ์และพัฒนานาฏศิลป์ไทย เพื่อให้ทันสมัย ได้กำหนดนาฏศิลป์ที่เป็นบทระบำแทรกอยู่ในละครเรื่องต่างๆ เช่น ระบำตอนนางบุษบากับนางกำนัล ชมสารในเรื่องอิเหนา ระบำไก่ เป็นต้น รัชกาลที่ 6 เป็นศิลปะด้านนาฏศิลป์เจริญรุ่งเรืองมาก พระองค์โปรดให้ตั้งกรมมหรสพขึ้น มีการทำนุบำรุงศิลปะทางโขน ละคร และดนตรีปี่พาทย์ ทำให้ศิลปะมีการฝึกหัดอย่างมีระเบียบแบบแผน และโปรดตั้งโรงเรียนฝึกหัดนาฏศิลป์ในกรมมหรสพ และได้มีการปรับปรุงวิธีการแสดงโขนเป็นละครดึกดำบรรพ์เรื่องรามเกียรติ์ และได้เกิดโขนบรรดาศักดิ์ที่มหาดเล็กแสดงคู่กับโขนเชลยศักดิ์ที่เอกชนแสดง รัชกาลที่ 7 โปรดให้มีการจัดตั้งศิลปากรขึ้น แทนกรมมหรสพที่ถูกยุบไป ทำให้ศิลปะโขน ละคร ระบำ รำ ฟ้อน ยังคงปรากฏอยู่ เพื่อเป็นแนวทางในการอนุรักษ์และพัฒนาสืบต่อไป รัชกาลที่ 8 หลวงวิจิตรวาทการ อธิบดีกรมศิลปากร ได้ก่อตั้งโรงเรียนนาฏดุริยางคศาสตร์ขึ้นมา เพื่อป้องกันไม่ให้ศิลปะทางด้านนาฏศิลป์สูญหายไป ในสมัยนี้ได้เกิดละครวิจิตร ซึ่งเป็นละครปลุกใจให้รักชาติ และเป็นการสร้างแรงจูงใจให้คนไทยหันมาสนใจนาฏศิลป์ไทย และได้มีการตั้งโรงเรียนนาฏศิลป์แทนโรงเรียนนาฏดุริยางคศาสตร์ รัชกาลที่ 9 นาฏศิลป์ ละคร ฟ้อน รำ ได้อยู่ในความรับผิดชอบของรัฐบาล ได้มีการส่งเสริมให้ผู้เชี่ยวชาญนาฏศิลป์ไทย คิดประดิษฐ์ท่ารำ ระบำชุดใหม่ ได้แก่ ระบำพม่าไทยอธิษฐาน รัชกาลที่ 10 ปัจจุบันได้มีการนำนาฏศิลป์นานาชาติมาประยุกต์ใช้ในการประดิษฐ์ท่ารำ รูปแบบของการแสดงมีการนำเทคนิค แสง สี เสียง เข้ามาเป็นองค์ประกอบในการแสดงชุดต่างๆ ปรับปรุงลีลาท่ารำให้เหมาะสมกับฉาก บทเวที การแสดง มีการติดตั้งอุปกรณ์ที่ทันสมัย